สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูฟิล์ม สลารีรัตน์ ม่วงมูล ในรายวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองกันค่ะ เรามาดูหลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันก่อนนะคะ ซึ่งหลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วจะมีอยู่ห้าหัวข้อย่อยๆ ซึ่งมีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ในข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องอ่านให้น่าฟัง โดยทำความเข้าใจความหมายของคำ ถ้อยคำ สำนวนที่อ่าน และความคิดสำคัญของเรื่องที่อ่านก่อน แล้วเว้นวรรคตอนการอ่านให้มันถูกต้องตามเรื่องราว นักเรียนจะต้องใช้น้ำเสียงที่น่าฟัง และเน้นถ้อยคำให้เหมาะสมกับเรื่องราวนั่นเองค่ะ ในข้อที่สอง นักเรียนจะต้องอ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธี หรืออ่านให้ถูกต้องตามความนิยม หากนักเรียนไม่แน่ใจ นักเรียนควรตรวจสอบจากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานเสียก่อนนะคะ ในข้อที่สาม นักเรียนจะต้องอ่านให้ชัดเจน การอ่านให้ชัดเจนก็คือการอ่านออกเสียงพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ในข้อที่สี่ นักเรียนจะต้องอ่านให้มีจังหวะ แบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ โดยนักเรียนอาจจะทำเครื่องหมายทับ คั่นข้อความที่นักเรียนต้องการเว้นวรรคไว้ก็ได้ ในข้อที่ห้า นักเรียนจะต้องอ่านให้คล่องแคล่วต่อเนื่องกัน คืออ่านไม่ตะกุกตะกัก โดยนักเรียนจะต้องฝึกอ่านอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ต่อมาเป็นการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองจะมีอยู่สองวิธี ก็คือการอ่านออกเสียงแบบธรรมดา เช่นเดียวกับการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนั่นเอง แต่นักเรียนจะต้องเพิ่มจังหวะวรรคตอน เน้นสัมผัส และเอื้อนเสียงตามสมควรแก่ชนิดของคำประพันธ์นั้นๆนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือการอ่านแบบทำนองเสนาะ คือนักเรียนจะต้องใส่ทำนองลงไปนะคะ การอ่านแบบทำนองเสนาะเนี่ย เขาก็จะมีหลักการอ่านเช่นเดียวกับการอ่านบทร้อยแก้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งอันดับแรกในการอ่านทำนองเสนาะเนี่ย นักเรียนจะต้องแบ่งวรรคตอนจำนวนคำในแต่ละวรรคของร้อยกรอง ตามแต่ละชนิดของคำประพันธ์ที่นักเรียนจะอ่าน ซึ่งตามปกติพยางค์หนึ่งเราจะนับเป็นคำหนึ่ง ถ้าเป็นพยางค์ที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกา นักเรียนต้องออกเสียงให้กระชับขึ้นนะคะ ต่อมานักเรียนจะต้องอ่านเน้นคำตรงที่สัมผัสกัน และอ่านเอื้อสัมผัสในเพื่อเพิ่มความไพเราะของกลอนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนจะต้องมีศิลปะในการใช้เสียง ศิลปะในการใช้เสียงคืออะไร ก็คือการเอื้อนเสียงในที่ที่ควรเอื้อน เพื่อให้มันเกิดความไพเราะ และใช้เสียงแสดงความรู้สึกให้เหมาะกับข้อความนั่นเองค่ะ สุดท้ายสำคัญมากเลยนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านให้ถูกต้องตามทำนองและจังหวะของคำประพันธ์ในแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการอ่านกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนะคะ เราเคยได้เรียนรู้กันนะคะในการแต่งกลอนสุภาพหรือกลอนแปดกันไปบ้างแล้วนะคะ ในหนึ่งวรรคเนี่ยการแต่งเนี่ยจะมีตั้งแต่เจ็ดถึงเก้าคำหรือเจ็ดถึงเก้าพยางค์นั่นเอง การแบ่งหนึ่งวรรคเราจะแบ่งเป็นสามจังหวะ ในกรณีที่หนึ่งวรรคมีเจ็ดคำหรือเจ็ดพยางค์เราจะแบ่งเป็นสอง สอง สาม ถ้ามีแปดคำหรือแปดพยางค์เราจะแบ่งเป็นสาม สอง สาม ถ้ามีเก้าคำหรือเก้าพยางค์เราจะแบ่งเป็นสาม สาม สาม นั่นเองค่ะ โดยคำสุดท้ายของวรรคเราจะต้องเอื้อนเสียงให้มันสูงเป็นพิเศษ หรือในกรณีที่มีคำมากพยางค์หรือคำเกินฉันทลักษณ์ นักเรียนจะต้องรวบคำคำนั้นให้กระชับแล้วค่อยอ่านออกมานะคะ คำสุดท้ายของบทนักเรียนจะต้องเอื้อนเสียงให้ต่ำเป็นพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของกลอนสุภาพหรือกลอนแปด คุณครูยกตัวอย่างมาหนึ่งบทนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการอ่านนะคะ ทั้งสองแบบเลยก็คือแบบธรรมดากับแบบทำนองเสนาะ คือใส่ทำนองลงไปนะคะ ทีนี้เรามาดูการอ่านแบบธรรมดากันก่อน นักเรียนจะต้องแบ่งวรรคตอนให้มันถูกต้องนะคะ ตามที่คุณครูได้บอกไปในสไลด์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไม่คิดสอยมัวคอย ดอกไม้ร่วง คงชวดดวงบุปผชาติสะอาดหอม ดูแต่ภุมรินเที่ยวบินตอม จึงได้ออมอบกลิ่นสุมาลี อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของการอ่านแบบธรรมดานะคะ ก็คือการอ่านคล้ายๆกับร้อยแก้วนั่นเองนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งแบบหรืออีกหนึ่งวิธีเราจะอ่านเป็นทำนองเสนาะ นั่นก็คือเราจะใส่ทำนองลงไปในบทกลอนหรือคำประพันธ์นั้นนะคะ เราจะอ่านว่าอย่างไร เราไปฟังกันเลยค่ะ ไม่คิดสอยมัวคอย ดอกไม้ร่วง คงชวดดวงบุปผชาติสะอาดหอม ดูแต่ภุมรินเที่ยวบินตอม จึงได้ออมอบกลิ่นสุมาลี อ่ะ อันนี้ก็คือการอ่านแบบทำนองเสนาะ ก็คือการใส่ทำนองลงไปในคำประพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นบทอาขยานหลักของเราเลยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่คุณครูยกมานี้นะคะ จากเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ซึ่งนักเรียนจะต้องฝึกนะคะในการอ่านเนาะ เพราะมันเป็นบทอาขยานหลักของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการอ่านแบบทำนองเสนาะนะคะ นักเรียนฟังเนาะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนไปฝึกอ่านให้มันถูกต้องนะคะ แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูก จงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่ อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางก็จูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อย ละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวด ได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือ นั่นคือยศ เจ้า จงอดสาธรรม สม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมา ข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาถใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่า เลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่แลเขม้น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการอ่านแบบทำนองเสนาะนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยจะใส่ทำนองลงไปนะคะ มีการเอื้อนเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกเนาะ ฝึกอ่านนะคะ นักเรียนจะต้องท่องให้ได้เนาะ เพราะมันเป็นบทอังขยาหลักของเรานะคะ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจในการทำใบงานกันนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ คุณครูขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ หากไปไหนนักเรียนควรเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย และหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยความห่วงใยจากครูฟิล์มค่ะ สำหรับในคลิปนี้คุณครูฟิล์มต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เรามาเจอกันต่อในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ